ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต นัตถิกัมมะสมังพลัง นัตถิกัมมะสมังคลัง ไม่มีแรงใดเสมอด้วยแรงกรรม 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจาก air4thai.com และก็ข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นการวิเคราะห์โมเดลฝนนะครับผมสำหรับลักษณะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันไปพร้อมๆกันครับผม โดยภาพรวมของลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 คาดการณ์ว่าประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลาง โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง เป็นระยะเวลานานๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ในบางพื้นที่ไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและ ทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม สำหรับการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน นั้นพบว่าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว มีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของ ประเทศไทยเราครับผมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผมภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ น่านและจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 36-40 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ อุดรธานีสกลนครนครพนม นครราชสีมาบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 37-36 37-39 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลาง นั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่บางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 38-40 องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ประจำวันของทางภาคตะวันออกกันภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัด ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-37 องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคใต้นั้น คาดการณ์ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะเราเลื่อน ข้ามฝั่งมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม สำหรับทางฝั่งอันดามันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 36-38 องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 28 เมษายนนั้น ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องมีฝน 0% ของพื้นที่นะครับผม ความเร็วลมอยู่ระหว่าง 9-11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงประมาณ 36-38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงประมาณ 27-28 องศาเซลเซียสเรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยวันนี้ก็ วันที่ 22 เมษายน ส่วนใหญ่ในช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว โดยกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทย วันนี้ จะเริ่ม ก่อตัวในลักษณะเล็กน้อยในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับผม รวมไปถึงสปป.ลาว ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนกระจายเป็นหย่อมๆทั่วทางประเทศครับผม แต่ก็ค่อนข้างเบาบางนะในเวลา 12 นาฬิกานั้น ภาคที่ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นได้แก่ภาคตะวันออกสำหรับประเทศไทยเรา โดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นสำหรับประเทศไทยเราวันนี้อยู่ในช่วง 14 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องคาดกันว่าจะเป็นฝนฟ้าคะนอง ในบางแห่งสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในเวลาดังกล่าวนั้น ถ้าไล่มาตั้งแต่ภาคใต้ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางจังหวัด ทางทะเลน้ำมันนั้นก็ตั้งแต่ จังหวัดระนองลงไปจนถึงจังหวัดสตูลแต่ที่หนาแน่นก็คืออยู่ในบริเวณจังหวัดสตูลนะครับผมสำหรับทางฝั่งอันดามัน ส่วนทาง ภาคใต้ทางเหนือโดยเฉพาะแถวทาง เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นั้นไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมวันนี้ ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกวันนี้ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมไปทั่วทั้งภาคนะครับผม ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาแต่ที่หนาแน่นนั้นอยู่แถวบริเวณจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับพ่อแม่พี่น้องกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะครับผมแล้วก็ ทางภาคกลางส่วนใหญ่วันนี้ ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาก็จะมีกลุ่มเมฆฝนก่อกลุ่มอยู่ไล่มาตามแนวชายแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่จังหวัด กาญจนบุรี ลงมาจน กาญจนบุรีอุทัยธานี สุพรรณบุรีราชบุรี บริเวณนี้นะครับผมแต่ก็ยังค่อนข้างเบาบางแต่ก็น่าจะเป็นลักษณะ ก่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับผมในบริเวณนี้ สำหรับ ทางภาคกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางภาคเหนือในช่วง 14-15 นาฬิกานั้นก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆกระจายตัวอยู่ปกคลุมอยู่นะครับผมเกือบทั่วทุกจังหวัดครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็เป็นหย่อมๆ คาดการณ์ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเมฆชั้นสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ที่ค่อนข้างหนาแน่นนั้นก็อยู่แถวทาง จังหวัดตามแนวชายแดนเช่นจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดตากแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่แถวจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับทางภาคเหนือส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง หนาแน่น อยู่แถวบริเวณทางอีสานตอนใต้ตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ เรื่อยมาจนถึงอุบลราชธานีนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 14 15 16 17 นาฬิกานะครับส่วนทางอีสานตอนเหนือนั้น ตอนบนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ต่อเนื่องไปปกคลุมทั้งสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ที่หนาแน่นก็อยู่แถวจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานีขอนแก่นหนองคายบึงกาฬนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เป็นหย่อมเป็นแถบอยู่แถวจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์บริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าอาจจะมีส่วนทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับประเทศไทยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในเวลา 14 จนถึง 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้น ในเวลา 14 จนถึง 17 นาฬิกาจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมกระจายไปทั่วทั้งประเทศนะครับผมแต่ก็ยังเบาบางแต่ที่จะเป็นหย่อมๆและค่อนข้างหนาแน่นนั้นอยู่ทางลาวตอนเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องแถวนครหลวงเวียงจันทร์แถวโพนสวรรค์ แถวปากซัน หลวงพระบาง แล้วก็ชัยบุรีบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างหนาแน่นในวันที่ 22 และกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ก็ได้ กระจายตัวไปนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันที่ 22 ได้แตกตัวออกไปเป็นหย่อมๆเล็กๆน้อยๆผมกระจายตัวตามภูมิภาค แต่ก็คาดว่าจะไม่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงค่ำคืน ของวันที่ 22 และกลุ่มเมฆฝน ก็จางหายไปจากประเทศไทยและสปป.ลาวในช่วงเวลา 23 นาฬิกานะครับผม 23 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้าของวันที่ 23 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในช่วง 8 โมงเช้าของวันที่ 23 นั้น ประเทศไทยจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่เริ่มก่อตัวเข้ามา แล้วก็สปป.ลาวก็มีเล็กๆน้อยๆอยู่แถวทางชัยบุรีนครหลวงเวียงจันทร์หลวงพระบางบริเวณนี้ นะครับผมส่วนภาคอื่นของประเทศไทยนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 23 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยในวันที่ 23 ก็จะเริ่มก่อตัวในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับเหมือนเดิมแต่วันนี้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคใต้ นั้นค่อนข้างหนาแน่นครับในเวลา 12 นาฬิกา ของวันที่ 23 โดยไล่ไปตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมเป็นสีเหลืองนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางฝั่งอันดามันก็ตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในวันที่ 23 ในช่วงเวลา 10 11 12 13 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะเป็นฝนที่ตกค่อนข้างตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักขอให้พ่อแม่พี่น้องทาง ตอนใต้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมานะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นทางภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันนะครับผมแถวจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรี ส่วนภาคอื่นนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในเวลา 11-12 นาฬิกาของวันที่ 23 ส่วนสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางก็กลุ่มกันอยู่ตั้งแต่ปกคลุมอยู่ในช่วงของชัยบุรีหลวงพระบางพลสวรรค์นครหลวงเวียงจันทร์ แขวงบริคำไซนะบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 23 สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 23 นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่วันที่ 23 นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผม อาจจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายๆเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศของประเทศไทยและสปป.ลาว นั้นร้อนมากนะครับผม เรามาติดตามการวิเคราะห์ ผลสรุป รายงานเฉลี่ย ในช่วง 24 ชั่วโมงของสถานการณ์ PM 2.5 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจาก air4thai.com ประกาศในช่วงวันที่ 22 เมษายน ในเวลา 7 นาฬิกาวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าจังหวัดที่ยังมีค่าเกินมาตรฐานอยู่ ยังมีพื้นที่ค่าเกินมาตรฐานอยู่ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ได้แก่จังหวัด แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ยโสธร และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังนี้ครับผม ค่าเฉลี่ย ภาคเหนืออยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 5 พื้นที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 18.0 ถึง 64.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 10 พื้นที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18.0 ถึง 87.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและตะวันตก ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 10.9 ถึง 37.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกภาพรวม อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 9.4 ถึง 32.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 8.9 ถึง 23.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนภาคใต้นั้นโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 6.1 ถึง 15.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยค่ามาตรฐาน PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมง ไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอกาสที่จะเกิดกลุ่ม ฝนฟ้าคะนอง และพายุในวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง มีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวเข้ามานะครับสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรไปมาในช่วงเวลาดังกล่าว และวันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับผมก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง โดยเฉพาะแสงอุลตราไวโอเลตหรือแสง UV หาทางป้องกันไว้ก็ดี แล้วก็ ส่วนท่านใดที่ทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานานๆ ก็ควรที่จะมีน้ำดื่มใกล้ตัวให้มากๆนะครับผม ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรพักหยุดในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการรายงานสภาพอากาศของวันที่ 22 เมษายน ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุข และก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม